สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Fit Easy แล้วก็ครูนิวแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ ครูนิวจะมาชวนทุกๆคนมาทำแพลงก์โดยที่ใช้อุปกรณ์ช่วยนะคะ นั่นก็คือลูกบอลใบนี้นี่เองค่ะ ยังไงวันนี้นะคะ ต้องลองทำตามไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มจากนั่งคุกเข่านะคะ วางมือทั้งสองลงบนลูกบอลค่ะ ตอนกะระยะนะคะ พยายามเหยียดแขนให้ตึงไว้แล้วให้ฝ่ามืออยู่บนลูกบอลนะคะ ประกบฝ่ามือไว้ค่ะ จากนั้นเอนตัวไปด้านหน้านะคะ ค่อยๆยืดแขนออกไป เกร็งช่วงลำตัวไว้นะคะ สุดแล้วนะคะ ให้เกร็งหน้าท้องแล้วดึงลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ แบบนี้นับเป็น1ครั้ง 2 3 4 5 ทำท่านี้ทั้งหมด 15 ครั้งนะคะ เป็นจำนวน 3 เซตค่ะ ยังไงวันนี้นะคะ ครูนิวต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ขอบคุณ Fit4fun ค่ะ